สวัสดีครับหลังจากที่มีการปะทะกันระหว่างไทยกับกัมพูชาสิ่งที่เป็นแผลในใจของไทยมากที่สุดก็คือการที่เขมรเข้ามายึดปราสาทตาควายไว้ได้ต้องบอกแบบนั้นพูดแบบนั้นให้ชาวบ้านเข้าใจแบบง่ายๆว่าสถานการณ์เป็นอย่างไรเอาแบบภาษาชาวบ้านก็คือเขมรเข้าไปตั้งฐานในตัวปราสาทก็คือเขมรยึดได้ส่วนศัพท์ทางยุทธวิธีจะบอกว่าไทยยังไม่เสียตัวปราสาทยังยึดพื้นที่ได้เพิ่มกว่าเดิมหรือว่าพื้นที่สำคัญกว่าตัวปราสาทอะไรก็แล้วแต่ประชาชนไม่เข้าใจมากนักเข้าใจแบบง่ายๆเขมรเข้าไปอยู่ในตัวปราสาทก็คือเขมรยึดได้ทุกคนเข้าใจแบบนั้นแอดมินเข้าใจการสื่อสารของไทยว่าพูดอย่างไรให้ออกมาดีที่สุดเพราะว่าประชาชนคาดหวังว่าต้องทุบเขมรให้ราบคาบ3วันจบไม่ว่าไม่ได้ถือว่าเป็นพันธสัญญาอะไรแต่ว่าประชาชนคาดหวังไปแล้วพอเขมรเอาภาพปราสาทตาควายออกมาเผยแพร่ว่าเขมรยึดได้ก็ช็อกอารมณ์คนไทยก็ต้องหาวิธีการพูดให้มันซอฟที่สุดเท่าที่จะทำได้ในตอนนั้นแต่ว่าตอนนี้แอดมินคิดว่าทุกคนรับรู้และก็เข้าใจตรงกันว่าเขมรยึดปราสาทตาควายไว้ได้ประชาชนเริ่มเข้าใจความยากในพื้นที่และก็เหตุผลที่เป็นแบบนั้นซึ่งทหารไทยได้เสียสละและก็พยายามอย่างเต็มที่แล้วไม่มีใครตำหนิแค่ค้างคาใจกับเขมรเท่านั้นส่วนเขมรก็ออกข่าวว่าสามารถยึดพื้นที่ของไทยได้หมดประชาชนเขมรก็ดีใจแต่ว่าหลังจากเห็นภาพคนไทยล้อมลวดหนามที่ปราสาทตาเมือนธมติดธงที่ภูมะเขือคนเขมรก็โวยวายรัฐบาลเขมรเหมือนกันเขมรก็แก้ปัญหาแบบง่ายๆแบบไม่ต้องคิดอะไรมากเขมรโพลธนาบอกว่าตอนแรกเขมรยึดได้หมดแต่ว่าหลังจากที่ไปเจรจาที่ประเทศมาเลเซียมีข้อตกลงหยุดรบและตกลงว่าทั้งคู่จะถอยต่างคนต่างถอยออกจากพื้นที่กัมพูชาถอยตามข้อตกลงแต่ว่าไทยไม่ถอยถือโอกาสเข้าไปยึดเขมรเลยเสียพื้นที่กลายเป็นไทยเป็นคนไม่ดีไปอีกเขมรก็พูดออกมาได้ แต่ทหารเขมรไม่ได้ออกมาพูดว่าแพ้เพราะรัฐบาลเขมรไปเจรจาที่ประเทศมาเลเซียไม่ได้ไม่พอใจที่ได้เปรียบอยู่แล้วแต่รัฐบาลไปเจรจาสั่งถอยทำให้แพ้เสียพื้นที่ก็เพราะโวยวายแบบนั้นไม่ได้เพราะมันไม่ใช่ความจริงความจริงคือไทยผลักดันออกไปได้ตั้งแต่ต้นแล้วเหลือแต่ที่ปราสาทตาควายที่เขมรชิงจังหวะได้ดีกว่าได้เปรียบทางภูมิศาสตร์ได้เปรียบทางชัยภูมิและก็ได้เปรียบทางยุทธวิธีแต่ต้องให้ความเป็นธรรมด้วยมันมีข้อมูลบอกว่าความจริงไทยยึดปราสาทตาควายได้จากการเดินแรก5นาทีสุดท้ายแต่หลังจากนั้นมีการสั่งถอยให้เขมรเข้ามาเก็บเพื่อนออกไปเขมรเลยถือโอกาสนี้เข้ายึดตัวปราสาทเป็นแค่คำบอกเล่าแต่ก็มีคลิปทหารบอกว่าแพ้เพราะมีคนสั่งถอยโฆษกกองทัพบกก็ออกมาแย้งว่าหน่วยที่ทำคลิปยังไม่ได้เข้าไปในพื้นที่เลยความจริงที่ปราสาทตาควายมีเพียงหนึ่งเดียวประชาชนคงไม่มีโอกาสได้รับรู้ หลังจากที่ต่างคนต่างวิเคราะห์ไปมากมายว่าทำไมไทยพลาดต้องพูดแบบนั้น ก็มีการเปิดเผยจากรองแม่ทัพภาคที่2เรื่องบันทึกตาควาย350ข้อมูลจากเพจคุณวาสนานานุ่วมระบุว่ารองแม่ทัพภาค2ชื่นชมหัวใจน้องๆทหารนักรบผู้กล้าไม่รู้ว่าอันตรายแต่ก็ยังฝ่าเข้าไปหมายยึดเนิน350และปราสาทตาควายคืนตั้งแต่วันแรกวันที่2วันที่3วันที่4จนถึงชั่วโมงสุดท้ายก่อนหยุดรบอธิบายเพิ่มเติมปราสาทตาควายอยู่ก้ำกึ่งสันปันน้ำหลายคนไม่เข้าใจว่าเขมรขึ้นมาได้อย่างไรก็คือข้างบนมันมีสันเขาสูงอยู่ลูกหนึ่งเขมรก็มานับสันเขาลูกนั้นเป็นสันปันน้ำโดยข้อความตามสนธิสัญญาสยามกับฝรั่งเศสที่เขียนไว้ว่าให้แบ่งตามสันปันน้ำไทยก็โต้แย้งไม่ได้จริงๆเขมรต้องอยู่ข้างล่างและเนินสูงที่เขมรนับเป็นสันปันน้ำลูกนั้นมันก็คือเนิน350แบ่งตามสันปันน้ำแล้วพื้นที่ฝั่งเขมรเยอะกว่าเขมรเลยมาทำฐานอยู่ที่เนิน350ได้และเขมรก็ได้เปรียบตรงนี้จริงไทยก็ไปทำฐานได้แต่ว่าพื้นที่ไทยมีน้อยเป็นพื้นที่ชันไม่ได้เปรียบไทยเลยไม่ไปทำฐานบนนั้นบนเนิน350ที่เหลือให้เรานิดเดียวถ้าไทยไปทำฐานพื้นที่ตรงนั้นก็รอโดนทุบส่งกำลังยากพื้นที่เสียเปรียบก็จะเหมือนเขมรไปตั้งฐานที่ภูมะเขือพื้นที่เหลือนิดเดียวส่งกำลังยากสนับสนุนยากพอเกิดเรื่องขึ้นไทยก็ทุบแบบง่ายๆลงภูมะเขือไปพอไทยไม่ขึ้นไปเนิน350เขมรก็มาวางทุ่นรอบเนินไว้ป้องกันการเข้ายึดและไทยโชคไม่ดีพื้นที่ฝั่งไทยเป็น slope หรือว่าพื้นที่ลาดเอียงการจะขึ้นไปปราสาทตาควายได้ต้องขึ้นเนินไปเสียเปรียบเขมรที่ลงเนินมาและยังมีเนิน350ปล่อยอาวุธสกัดชัยภูมิไม่เป็นใจเป็นอย่างยิ่งก่อนหน้านี้หลายคนพูดว่าทำไมประเทศไทยไม่ส่ง F-16 ไปทิ้งลูกเขียวใส่เนิน350ก่อนแล้วก็เข้ายึดคนส่วนมากคิดว่า F-16 ไม่ได้โจมตีเนิน350แต่ว่ารองแม่ทัพบอกว่าไทยใช้ F-16 ปล่อยลูกเขียวใส่เนิน350 24 ลูกก็เพื่อเปิดทางเข้ายึดแต่ว่า F-16 ทำลายป้อมของเขมรไม่ได้ทหารเขมรยังตอบโต้ได้นี่คือวันแรกวันที่2 F-16 ทิ้งลูกเขียวไปอีก 24 ลูกแต่ก็ยังไม่สามารถทำลายบังเกอร์ของเขมรได้เอดมินคาดว่าน่าจะเป็น MK82 หลายคนนึกถึง bunker buster ไทยไม่น่าจะมีนะครับถ้าไทยมีไทยใช้เจาะบังเกอร์ไปแล้วไม่ถึง 42 ลูกแบบนี้ MK82 MK84 ทำลายแค่พื้นผิวเจาะบังเกอร์ไม่ได้ได้ข่าวว่าทหารเขมรสร้างป้อมบังเกอร์ใต้ดินแบบแข็งแรงไทยต้องส่งกำลังภาคพื้นหวังเข้าไปยึดแต่ว่าต้องเจอกับสนามทุ่นต้องล่าถอยทางยุทธวิธีรบพิเศษของไทยขึ้นไปไม่ได้เมื่อจัดการเนิน350ไม่ได้ก็เข้ายึดปราสาทตาควายไม่ได้เพราะว่าเป็นตัวโจมตีสนับสนุนชั้นดีเป็นเนินสูงข่มถ้าเราจะวิเคราะห์การสนับสนุนทางอากาศอย่างใกล้ชิดหรือว่า CAS Close Air Support ของไทยไม่มี การใช้เฮลิคอปเตอร์หรือว่าเครื่องบินที่ไม่มีความเร็วมากนักแต่ต้องมีพิสัยการบินประมาณหนึ่งบินบนท้องฟ้าได้นานระดับหนึ่งแน่นอนว่าเฮลิคอปเตอร์ apache และก็ A10 ประมาณนั้นถึงจะเหมาะสมจริงๆไทยก็มีเฮลิคอปเตอร์โจมตี AH-1C Viper มีแค่โครงการนะครับแต่ว่าไม่ได้เอางบประมาณไปจัดหาเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ทั่วไปก่อนหน้านั้นไทยมี AH-1F Cobra แต่ว่าเก่าปลดไปแล้วไทยพยายามขอซื้อ apache แต่ว่าสหรัฐไม่ให้ให้ Little Bird มาจริงๆเราไม่เห็นกองทัพไทยใช้เฮลิคอปเตอร์ในครั้งนี้อาจจะเป็นเพราะว่ารู้ว่าเขมรมี MANPADS ก็เป็นไปได้มันไม่ปลอดภัยมากนักส่วน F-16 Gripen F-50 Alpha Jet F5 มันไม่ใช่เครื่องบิน CAS โดยธรรมชาติที่จะบินวนรอดูอาการและก็โจมตีได้มีแต่บินมาปล่อยขีปนาวุธโจมตีแล้วก็บินกลับหลายคนนึกถึงโดรนธรรมดาติด RPG มันก็น่าจะเหมาะในการบินเข้าไปทางเข้าบังเกอร์ของเขมรมันจะได้ผลดีกว่าลูกเขียวแต่ว่าไทยก็ไม่มีโดรน RPG มากนักมีแต่ว่ามีน้อยมันก็น่าเสียดายบางคนอาจจะคิดว่าแล้วทำไม F-16 ไม่ไปปูพรมรอบๆเนิน350ก็เพื่อจัดการทุ่นปูทางให้รบพิเศษขึ้นไปได้ง่ายขึ้นเมื่อทำลายบังเกอร์ไม่ได้แบบนี้ก็น่าสนใจในยุทธวิธีนี้แต่ว่าต้องลงทุนเยอะไม่สามารถปูพรมทั้งป่าได้ถ้าไทยจะเอาคืนรู้แล้ว F-16 ทำอะไรไม่ได้ทางเดียวในตอนนี้ก็คือโดรนขนาดเล็กบินเข้าไปซ้ำๆจะอยู่ได้สักเท่าไหร่ก็น่าติดตามในอนาคตแต่ว่าวันนี้เราต้องสดุดีทหารทุกนายพยายามแล้วและนั่นคือเรื่องราวบางส่วนในบันทึกตาควาย350นะครับ ถ้าผู้ชมชอบเรื่องราวตามจริงแบบนี้แอดมินเป็นคนทำคลิปแบบนี้นะครับอธิบายตามจริงในสิ่งที่เป็นไปได้ก็กดติดตามให้แอดมินด้วยขอบคุณมากครับ